ดีครับผมกาเลอยู่ไหนนะผมก็วันนี้เราจะมาเปิดกล่อง Disposal นะผมซึ่งเป็นกล่องแดงกล่องโคตรแรงนะผมซึ่งคุณจะได้มายังไง วิธีได้นะผมก็เอาของไปแลกทุกคนนี่เอาลูกซองไปแลกเลย5อย่างนะทุกคนเอากล่องที่เราของที่เราเปิดได้จากกล่องทุกคนเอามาแลกทุกคน5อย่างแล้วเราจะได้อันนี้มา1อย่างครับผมซึ่งของในกล่องนะทุกคนถามว่าแรไหมบอกไว้ว่าโคตรแรไหนวะบอกเลยว่าโคตรแรทุกคนดูนี่ไหนวะนี่ทุกคนมีดเห็นไหมมีดบียอนซึ่งมีดบียอนนี่ทุกคนบอกผมบอกเลยว่ามันไม่มีในกล่องอื่นนะมีแค่ในกล่องนี้กล่องเดียวทุกคนก็ผมขออนุญาตไปแลกก็ของไปแลกให้ครบก่อนนะทุกคนขออนุญาตไปแลก มา4 8 12 16 20 24 28 29 30 30 31กล่องนะทุกคนจริงๆมันได้32กล่องให้ทุกคนเดี๋ยวผมเผลอไปกดเปิดก่อนทุกคนแล้วผมได้กล่องทองมาแทนทุกคนเย็ดแม่มันคุ้มไหมเนี่ยถ้าได้มีดก็คุ้มนะกล่องทองเนี่ยได้ Desert Eagle สีทองมาก็ทุกคนถึงไฮไลท์แล้วทุกคนเราว่าจะได้มีดบียอนไม่บียอนก็มีดพวกเนี่ยสามเล่มเนี่ยทุกคนก็หัวแพนด้าก็ได้เอามาทุกคนกล่องแรกมาเลยมาแล้วผมกล่องแรกกล่องแรกกล่องแรกกล่องนี้ไม่มีอะไรดีวะกล่องบลอนเช็ดมี AK ทองกับซิกก็ได้อยู่นะมีฟาร์มัสไหมวะฟาร์มัส skin ฟาร์มัสอ่ะเฮ้ยมี skin ฟาร์มัสทุกคนผมไม่มี skin ฟาร์มัสนะทุกคนมากล่อง2มีดมาบียอนบียอนลูกพ่อนี่แม่บียอนกูไปนู่นแล้วมาทุกคนมาทุกคนมาทุกคนโหอะไรเนี่ยเปิดกล่องไล่กล่องไอวินเหมือนเอา5กล่องไปแลกกล่องเดียวอะมามาทุกคนกล่อง5บียอนมาดิบียอนอ่ะกล่องทองอ้อมีดบียอนมีดบียอนมีดบียอนอีทุกคนนิดเดียวเองอ่ะอีกนิดเดียวเองอ่ะจัดใจแม่เย็ดเอ้ยมันไม่คุ้มเลยทุกคนได้กล่องเฮียนี่มาคือไม่คุ้มเลยอ่ะกล่องเท่าไหร่ไม่รู้ลืมนับไม่ไหวแล้วไม่บียอนมาดิอีกแม่ได้แต่กล่องบอลโอ้โหเฮียกล่อง silver ไม่คุ้มเลยวะ AK แม่ AK ก็ได้นะเมื่อกี้ แม่งได้แต่กล่องไอ้สัตว์ เปิดกล่อง ไปแลกกล่อง เปิดกล่องได้กล่อง ไม่แม่เย็ด <laughs> ไอ้เหี้ย มันไม่คุ้มเลยอะ ไม่คุ้มเลยอะ ไม่ไหวทุกคน หัวร้อนว่ะ เริ่มร้อน เริ่มร้อนแล้วนะ เงิน 200 ไอ้แม่ มีดอะทุกคน มีด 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 อู้ฟู่เลย อู้ฟู่เลย เปิดกล่องทอง ได้กล่อง เปิดกล่องได้กล่อง มีดบียอน AK ลูป มาแล้วทุกคน AK 12 อย่างสวยอะครับน้องๆ ดูดิ แต่ว่าก็ไม่คุ้มอะ อยากได้มีดลายครับผม มีดหรู มีดบียอน ไอ้สัส นะโม นะโมตัสสะ ภะคะวะโต มา นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ไอ้สัส 200 คาถาก็ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลย มันต้องมาแล้ว มันต้องมาแล้ว 200 เย็ดแม่ รู้สึกไม่คุ้มเลยว่ะ เปิดกล่องได้กล่อง แม่เย็ด มีดมาหน่อยดิ มีดมาหน่อยดิ โอ้ ไบโอซิก ไม่อยากได้ อยากได้มีดอะ สกินมีดอะ เข้าใจปะ อยากได้มีดอะ เฮ้ย มีดบียอนอะ เฮ้ย โอ้ จบแล้ว นี่ กล่องที่ 2 กล่องที่ 1 สัตว์ กล่องสุดท้ายครับทุกคน มีดบียอนลูกพ่อ เจ้าจงออกมาให้ทุกคนเห็น ไป ไอ้สัตว์ หมดความหวังน้ำตาริน สรุปทุกคน 31 กล่องเราได้กล่อง เปิดกล่องได้กล่อง แล้วก็ดีสุดนะทุกคน น่าจะเป็น AK AK ไหนวะไหนวี นี่ทุกคน AK ก็กล่องทั้งหมดนี้นะทุกคน เปิดเลยด้วยกัน ได้เปลี่ยนกัน เปิดได้เยอะจริง ว่าจะได้อีกไหม ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้อะไร จริง จริง แม่ คุย ไปสักที ไปสัก หมดความหวัง จะได้ น่ารู้ ดูอีก เฮ้ย ไม่ส่ง แตงโมไง แตงโมไง สรุปแล้วนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นกล่องแดง กล่องซื้อ กูก็ไม่ได้มีดทุกคน สรุปก็คือเกลือทุกคน วันนี้เราเกลือมากทุกคน ได้ดีหน่อยวะเนี่ย สกิน AK ทุกคน ก็คลิปผมก็เอาไว้แค่นี้แล้วกัน ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ ผมก็เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
I'm walking on fire, my debt isn't paid. I take myself.